สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งปลามารุ่นตีหมายเดิมนะเจ้าเนาะ เอ่อตอนแรกจะมาทำคลิปละแต่ว่ามันพอมีป่าอยู่เจ้า วันนี้น้ำมาวันที่สามแล้วเนาะ วันที่สี่เจ้านี่ แล้ววันนี้น้ำหนักขึ้นตัว หญิงหนึ่งยืนในน้ำนี่น้ำเปียงประมาณก้นแล้วเจ้า อยากเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูสักคลิปนะเจ้าเนาะตักหมายนี่เจ้าตรงสะพานแม่มะ บ้านแม่มะเนาะเจ้าเนาะ แม่น้ำมะเหมือนเดิมเจ้า ไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีแต่ก็มี นี่ ไอ้เจ้า สามตัวสี่ตัวโอ้ยปลาซิวหล่น เออหัว โอ้ยไข่เจ้านี่เนี่ยคล้ายๆปลานั่นน่ะ ปลาเนื้อนวลเจ้าแต่ว่ามัน มันกลมและแบนกว่าน้อยเนาะมันโดดได้เจ้าปลานี่ พอมีไข่อยู่ เดี๋ยวซ่อมตีหัวก็เจ้า ก่อนเตรียมอุปกรณ์แป๊บ น่าจะม่วนอยู่เนาะวันนี้ กี่ตัว สามตัว เจ้า ปลาสร้อย ลืมมาติดปลั๊กมาเจ้านี่ ยึดกำตัวนี่นะ ยังจำลำบากหน่อยนะเจ้าเนาะ จำมาซ่อมเจ้ายังได้อยู่ ใส่ใส่โอเคอยู่เจ้าวันนี้เนาะ อีกหนึ่งซ่อมยอแป๊บ โอ้ เหลือไหมเหลืออยู่ตัวนึง หม่อนอยู่เจ้า เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยปลาหวานปลาหวาน ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยเจ้านี่ แต่แล้วปลาหวานมีเหงี่ยงนะเจ้า ไส้ใหญ่โอเคอยู่อ่ะ นี่ เจ้าดู สร้อย กำลังพอ ห้อยหัวในจำนะเจ้าเนาะ มาซ่อมเฉพาะกิจเจ้าเจ้า ม่วนอยู่เจ้า โอ้ยไปปุ่นเห็นละ หน้ามันลึกนะเจ้าเนาะ ค่อยๆยกแล้วก็ค่อยงัดเจ้า มีเนื้อยินเสียง ถ้าปลาป่าก็งูเจ้าออกในคูสองข้างนี่เลยนะ เปิดช็อตยาวๆเพื่อจะได้ยินเจ้า ให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วยเนาะ มีนึงคิดว่าถ้าเป็นปลาอาจจะเป็นปลาลิมกินเหยื่อเนาะ ฮบเหยื่อก็ได้ บ้านก็งูเจ้านี่งูกินปลา ลอง วันก่อนงูตัวยังใหญ่เลยเลื่อยผ่านหน้าอย่างนี้เลยเจ้าชิวขนาดอะ อืมได้ได้ หนึ่งตัว ทำตัวกับมวนเจ้า อีกหนึ่งไปแฟะดูเปิ่นยกตรงสะพานเนาะ มาได้ป่าเลยเจ้านี่แถวบ้านอย่างหนึ่ง ป่าบ่มีเลย ตัว โอ้ยฝูงปลากระจก ได้ปลาสร้อยหนึ่งตัวเจ้า นั่นฝูงปลากระจกหมด ซึ่งเราไม่เอานะคะ น้ำลึกมากๆเจ้า สุดกันเก้าเลยเนาะสุดขาจำเลยเจ้านี่ อืมไปตังนอก แล้วตังไหนก็มี ตังนอกอ่ะ โอ้ตั้งในเป็นปลาซิวเจ้านี่ตัวใหญ่ โอ้ ยังไงเนี่ย โอ้ไอ้สด ได้สักกำ ปลาซิวตัวนั้นใหญ่ขนาด เอาปลาสร้อยเลยเจ้าดู ดูปลาซิว กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท เก็บไว้ทำตัวก็เอาอยู่เจ้า โอ้โหโอ้ได้อยู่ได้อยู่ สองตัว สองตัวเจ้า ปลาซิวกับปลาสร้อย ตัวเต่ากันเลยอ่ะปลาซิวกับปลาสร้อยอ่ะ นี่ปลาสร้อย นี่ปลาซิว ไปก็ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ขาวหางแดงตัวนี้ <laughs> หลอดมือไปมาพอมูนะเก็ตทะเลาะปกเปิกอยู่เจ้า ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ยฝูงปลาซิว ปัดซะ ดู โอ้ยกะ ปลาซิวเจ้า มีติดตักเก็บกำตัวเจ้านี่แม่ตัว เคยเข้ากำมูสักเตือนปลาซิว มากำตัวสองตัว นี่ห้าตัวเจ้านี่ ตัวใหญ่ตัว ปลาปีก ปลาปีกนี่คล้ายๆปลาสไตเนาะแต่ปัจจัยเจ้า อ่าเก็ดมันจะเงากว่า หนึ่งตัว หนึ่งตัวข้างนอก เก๋จัง ป่ามันอาจจะบ่มีมาเป็นฝูงแต่ว่าเนาะเจ้าเนาะ หน้ามันหลากหลายวันแล้วเจ้า นี่วันที่สี่ละ สังเกตดูน้ำไหลเร็วและแรงขนาดเจ้านี่ เวลาน้ำมันม่วนเข้ามาเนี่ยเรามีโอกาสได้ป่าเจ้าเพราะว่าน้ำมันจะปัดป่ามาตัวเนาะ มาไหม <laughs> อย่ามาดักเซ็ต ป่านี่ฟาวเจ้านี่ อาจจะเป็นเพราะยกเร็วเกินไป ถึงวางตะกี้เอง โอ้ยออกไปปุ่นเนี่ยตัว สองตัว สามตัวกับปลาซิว ตาปกป้อมจะนี่ดูตัวใหญ่ละ มีเรือมา น้ำไหลเชี่ยวขนาดนั้นเจ้าเนาะ นี่ถ้ามีหญ้าสองข้างฟังนี่ วางจำถับได้เจ้านี่ น่าจะปิว โดด ไม่มีเลย ป่า ป่าอาจจะไม่เยอะเจ้า ถ้าเยอะมันต้องตื่นเรือเข้ามาก่อนกันเนาะ สุ่มเงียบยกเอาเยอะเจ้านี่เพื่อฟุกได้ป่าใหญ่เนาะ รุ่นกันไปเจ้า โอ้ยไปพุ่นมาแล้วกำลังห้าว อีกหนึ่งลองยกพอสักพักแล้วตอนมาไทยทำเนาะ เข้าอยู่เจ้านี่เข้ากำตัวสองตัว แล้วยังไม่ได้ป่าใหญ่เลยเจ้า อ่าแล้วก็สังเกตพอเขายกก่อยๆนี่บักบ่ได้ผลเนาะ บ่ได้ป่าเจ้า ต้องยกแห้งๆเลยเพราะน้ำมันไหลทางเดียวเจ้านี่ ยกก่อยแค่นิดเดียวแล้วก็ต้องห้าวเลยเจ้า ห้าวเลยมันจะตั้นป่าเจ้านี่ ปลาอันนี้ ส่วนมากเป็นปลาสร้อยเนาะกับปลาซิวเจ้านี่วันนี้ เวลาเวียงยอโดน โดนกล้องก็สมาอภัยด้วยนะเจ้าเนอ โอ้ยปลากระจกตัวใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ ดู เดี๋ยวดูเจ้านี่ดู เอาเห็นบ่ ไปถอดแล้ว โอ้ปลาสร้อยนี่เหรอ นึงมาหัน อาหารก็แตกออกหมดละ เดี๋ยวลองแบบใส่อาหารหล่อพอเนาะเจ้าเนาะมันจะได้ก็ นึง เมายกยอลืมดูถุงอาหารแจ่น้ำเจ้านี่อาหารมันแฉะหมดเนาะ แฉะหมดแล้วก็เลยปั้นบ่ค่อยเป็นก้อนเจ้า มันละลายไว เดี๋ยวเราลองมาต้องใส่อาหารหล่อพอมันจะเข้าก่อน เนี่ยถ้าน้ำมันมาปุ่งมา แห้งๆจะเขามีสิทธิ์ได้ป่าเจ้านี่ เพราะป่ามันจะโดนน้ำปัดเข้ามาเนาะ โอ้ย รอบนี้ไม่มีเหรอ ปลาซิวหนึ่งตัว ที่ซอยก้นจำก่อนนี่ประมาณว่าถ้าป่าที่มันโดดเก่งๆมันจะ ตันโดดเจ้า เลยเขย่าเขย่าก้นจำ มันจะโดดได้บะสูง โอ้โหมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ซิวกับปลาสร้อยเนี่ยปลาสร้อยมุน เสียงอะไรอ่ะปลาใหญ่ เห็นน้ำหลากบางพื้นที่ บางอำเภอนี่เป็นได้ปลาข้าวขนาดเนาะ ปลาข้าวมันจะอยู่ตั้งกลางเจ้านี่ มาเข้าโคเนาะ วันก่อนปีสาวแหมคนหนึ่งเป็นอยู่ เออเปิ่นไปยกตังน้ำโปงเจ้า โอ้เป็นได้ปลาเพี้ย ไข่เต็มต้อง สามกิโลครึ่งเจ้านี่ เลยน้ำมะไปเห็นน้อยเนาะไปตังบนเจ้า แล้วถ่ายทำก็บอกเข้าเจ้านี่ แล้วถ่ายทำมาเข้ากับสองกับสามม่วนอยู่ โอ้ยตะกี้นึงได้ปลาตองปลาสร้อยโดดเข้ามาพร้อมกันเลยเนาะ กลับมาไทยทำให้พร้อมกัน ตะกี้มันเงียบไปเจ้านี่มันมีป่า เอ้ยนี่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 แล้ว ตัว โอ้ เอาไปเหี้ยตัว ตัวตัวเดียว หัวไหนลำเหลือเจ้านี่นึงก็พอแล้วนะ โอ้นี่เจ้า โอเคโอเค แป๊บ ตะกี้ยีนึงซ่อมกว่าอย่างนึงพอทีแล้วนะ สงสัยมันก้องหญ้าก้องอย่างต้องหลุมเวลาเขายกนะเจ้า นี่มันเป็นหญ้าอีเนาะเนี่ย หญ้าแบบ เป็นป้องๆเนี่ย ถ้ามาขำหูอีนี่ปุ๊ดแล้วเจ้านี่เหนียวเหีย ดึงลงดึงดึงดึงขึ้นหมดแล้วเนาะตอนแรกวางนี่ ติดผาผาเพียบ เรียกอะไรไผ่น้ำเลยเจ้า โอ้ยหันห้าวบัตัน อุ้ยหลายตัวอยู่ ปลาสร้อยมนนี่มันตึงโดดจ้ะนี่ หันยึงยึงนี่อยู่เนาะพยายามจะห้าวมันตึงตันมันเจ้ามันโดดสูง อืมได้อยู่ได้อยู่ ได้หลายตัวอยู่เจ้าสามตัว สิ โอ้ ตัวใหญ่เจ้าดู ว้าว ปลาซิวก่อน ว้าว นี่ใส่นี่กันเนาะเขาทา สองตัวเจ้านี่ปลาสร้อยมน ปลาซิว เสียงห้าฟ้าห้องมาตั้งในสายแล้วเจ้านี่ นี่แดดออกแต่ เมฆฝนมาตั้งในสายแล้วเจ้าตั้งด้านหลังอีกนึงพุ่นเนาะ ตรงด้านหน้านั่นเป็นฟังแจ้งแสนเจ้านี่ ทางถนนที่ไปนี่ก็จะไปสามเหลี่ยมทองคำได้เจ้าเนี่ย ทางถนนข้างๆนี่เนาะ ไปสามเหลี่ยมทองคำเจ้าไปทางปุ่น เจียงแสนก็อยู่ตั้งปุ่น แต่เสียงฟ้าห้องมาตั้งแม่สายคือด้านหลังเขานี้เนาะ แถวนี้แดดออกแต่ตะหลังฟ้าห้องเจ้านี่ ขอช็อตเด็ดๆสักช็อตเนาะ ตัวใหญ่ยังไม่ได้สักตัวแต่เจ้านี่ ตะกี้ได้ปลาตองตัวก็ไม่ได้ทายทำให้ดูสักกำเจ้า ปลาใหญ่มันออกตะกลางเจ้าหนีนึงเห็นอะ ส่วนมากปลาใหญ่ปลาตัวใหญ่ๆมันไปตรงกลางหมดเจ้า ป้อมหลงเข้ามาตั้งหิมมือของเนาะ ถ้าเข้าตั้งหิมก็หูจะได้ก่อนนะ วันนี้อีกหนึ่งก็ใจยอส อ่าเอ็นแค่หนึ่งจุดห้าเนาะ สองจันเจ้า ใส่กระจกลองดูว่า โอ้ยปลาซิวหนึ่งตัว ปลาซิวนี่เก็บเล็กผสมน้อยกันเจ้านี่ กิโลละหนึ่งร้อยบาท เก็บทำตัวก็เก็บ ยังไปปั้นอาหารมาเจ้า ดูมันเละหมดอ่ะ มันแจ่น้ำนิ่มเกินไปเจ้านี่หนึ่งไม่ได้พอมัน มันตกอยู่ในน้ำนี่เจ้ามันเลยแชะมัดไว้ปะ เวลาเอาไปมัดมันกุ้มแบบเมินเนาะถ้ามันเป็นก้อนแข็งนี่มันจะกุ้มเมินเจ้า นี่มันเละไปหน่อย ใส่กันเดียวก็หมดเอาไว้หลอกปลาซิวเจ้านี่ โอ้เห็นมันทักแซ่บ มัดก่อน วิธีมัดก็เหมือนเดิมนะเจ้า เอาไว้ทางใต้ สอดเข้าทางใต้แล้วก็มัดขึ้นมาทางบนนี่นะเจ้าหนึ่ง ค่อยๆประคับประคอง โดด ซิวหนึ่งตัว เออปลาสลากหนึ่งตัว โอ้ตัวใหญ่ ปลาสลากตัวใหญ่ขนาดเจ้าปลากระดี มาอยู่ในห้องปลาสลากเนาะ นึกให้ได้เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนบ่เจ้าบ่ มีตัวใหญ่มันขึ้นรุ่นเลยเจ้าเสียงฟ้าห้องก็มาตั้งหลังพุ่นละ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มได้ตัวใหญ่จริงๆจะถ่ายทำให้ดูไหมเนาะเจ้าเนาะ โอ้โห นึกว่าปลางูเจ้างูหรือจักกา มันว่ายไปต่างๆผมจะข้ามฝั่งเจ้านี่ เห็นก่อน ให้ไปกิ้งกาเจ้า หมดแรงก่อนไหมมันจะหมดแรงก่อนไหม หมดแรงก่อนไหม เออเฮ้ยถ้าหมดแรงเนี่ยเออเฮ้ย หมดแรงก่อนเจ้าหนิ่มถึงฟังสักคำ เออ ถึงฟังสักคำเจ้า เออได้ละหันได้ก็เหม็นก็ เหม็นมาเหม็นหัว ไปถึงตัดหันเนี่ยแต่เนาะ <laughs> มูท่านผู้ชมหันก็ อีกหนึ่งจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งทีนะเจ้าเนาะ ยกส่งท้าย บอดสิคะ โอ้ ห่วงอ่าน ส่งท้ายด้วยปลาแก้วจะดีเหรอ กำเนาะ มันจะดีเหรอคะ เดี๋ยวส่งท้ายท้ายมันกำเจ้า ยกส่งท้ายเจ้า เอออีกค่ะ อีกค่ะยกส่งท้ายอ่ะ ปลาซิวสองตัวปลาสร้อยตัว ออกไปเห็ดตัว โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่อย่างนึงจะท้ายให้ดูเจ้า ผมขอสุ่มยกก่อน ตักหน้าตักตายก รุ่นไปใหญ่สักกำเงินนะเจ้าเนาะ เต้าหู้ พอนี่เร็วๆมันดูแม่นี่ <laughs> เจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งนะเจ้าเนาะวันนี้ นี่ พอได้หมวนได้หมานอยู่เจ้าสำหรับวันนี้เนาะพอมีให้รุ่นอยู่ อ่าถึงบ่ได้ปลาใหญ่เนาะแต่ก็ได้ปลาน้อยเจ้า อ่าหน้ามาวันที่สี่แล้วก็ถือว่ายังพอได้เจ้านี่ ถ้าเป็นหมายตรงสะพานนี่บ่ได้เลยเนาะ และนี่คือปลาซิวเจ้า แล้วก็มีปลาหวานด้วยเนาะนี่ปลาเนื้ออ่อน ได้ปลาจอนเห็ดตวงเจ้านี่ <laughs> หมายนี่ แค่เจ้าและสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า กับผลงานวันนี้พอได้ม่วนอยู่เจ้า เจ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงหนึ่งตัวนะเจ้าเนาะเป็นกำลังกำลังใจให้ตัว อยากจะสนับสนุนก็โดเนทมาได้ตังบัญชีพร้อมเพย์ที่แปะไว้ให้ท้ายคลิปเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า